สวัสดีค่ะทุกคน มาดูไพ่เล่าเรื่องวันนี้กันนะคะ ว่าวันนี้จะออกมาเป็นเรื่องราวของใครนะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ให้ออกมาใช่และตรงที่สุดเลยนะ ไปค่ะ ไปกันเลยนะ เวลานี้คนคนนี้แม่หมอมองว่าเขากำลังมุ่งหน้าใช้ชีวิตของเขา มุ่งหน้าในด้านของการใช้ชีวิต ค้นหาอะไรใหม่ๆในชีวิตประสบการณ์ใหม่ๆ เส้นทางการทำงานหรืออีกความหมายหนึ่งเขาอาจจะมีการเดินทางไกลก็ได้นะ ในเวลานี้ เดินทางไกล หรืองานที่เขาทำอาจจะเกี่ยวข้องกับ มันจะต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลา ต้องขับรถอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ม้าก็เปรียบเสมือนยานพาหนะอะไรแบบนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ติดที่ ยังจะต้องแบบ เหน็ดเหนื่อยกับด้านของการทำงาน ต้องหาเงินอย่างเงี้ยด้วยความเหน็ดเหนื่อยอย่างเงี้ยทุกวันเลยนะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ติดที่ในช่วงเวลานี้ ในขณะที่ของคุณเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่ประสบความสำเร็จแล้วล่ะ ในเวลานี้มีความมั่นคงในชะตาชีวิตละ แล้วก็ ความมั่นคงของคุณเนี่ยคุณไม่ต้องดิ้นรนขนาดนั้นอะ คือก่อนหน้านั้นคุณเหน็ดเหนื่อยมามากแล้ว แล้วเวลาเนี้ยทุกอย่างในพลังงานของคุณอะมันอยู่ตัวแล้ว ค่อนข้างที่จะ จัดสรรเวลาพักผ่อนได้ ท่องเที่ยวได้ ให้เวลากับคนรอบข้างได้ อันนี้คือทิศทางของคุณนะ ที่มันต่างจากเขา แต่ของเขาชีวิตมันยังคงมีการเริ่มต้นใหม่อยู่เรื่อยๆ หรืออีกความหมายหนึ่งการเริ่มต้นใหม่ในที่นี้อาจจะหมายถึง ยังไม่มีความนิ่งและมั่นคงมากพอในด้านของการทำงานหรือการใช้ชีวิตก็ได้นะ มันเป็นการออกเดินทางเพื่อค้นหาสิ่งใหม่ๆไปเรื่อยๆ การทำงานใหม่ไปเรื่อยๆ ถ้ามันเป็นด้านการทำงานก็พอจะชัดเจนนะว่าคนคนนี้งานไม่เสถียร งานไม่ได้อยู่กับที่ งานไม่ได้เป็นลักษณะแบบพนักงานประจำ หาเช้ากินค่ำก็ได้ หรือว่ารับงานเป็นจ็อบๆเป็นโครงการจบไปก็คือหมดอะไรแบบนี้นะคะ แต่ตัวของคุณเองสวยๆละ อยู่ได้ด้วยตัวเองในพื้นที่ของตัวเอง เป็นคนก้าวถ้วย ไม่เรียกร้องอะไร อยู่ได้ด้วยตัวเองก็มีความสุขดี แต่ถ้าเกิดใครจะเข้ามาในชีวิตของคุณมันต้องเข้ามาและดีกว่าเดิม ต้องไม่ได้เข้ามาเป็นแบบลักษณะพลังงานแบบเขานะ ตอนนี้คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณไม่แคร์กับอะไรละ ใดๆก็ตามสิ่งที่แม่หมอเห็นนะ การกระทำของคนคนนี้ไม่ว่าจะช้าจะเร็วลึกๆ สิ่งที่เขาคาดหวังนะ เขาอยาก พัฒนาและเปลี่ยนแปลงตัวเอง ถ้าเขาเป็นคนที่เคยมีหนี้สินเยอะหรือเคยก้าวผิดก้าวพลาดในการใช้ชีวิต คนคนนี้อยากทำให้มันมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิตของเขาอะนะ อยากมีเงินที่มั่นคง อยากมีการใช้ชีวิตที่มั่นคง เงินกับงานเขาอยากมีความ balance เกิดขึ้นในชีวิตแบบที่คุณเป็นอะแต่ตอนนี้ของเขาอะมันยังไม่ มันยังไปไม่ถึงจุดนั้น มันยังคงเริ่มต้นวนลูปไปอยู่อย่างเงี้ย เรื่อยๆ เหมือนคนค้นหาตัวเองอยู่ หรืออีกความหมายหนึ่งคนคนนี้ในอดีตอาจจะไม้หลักปักขี้โคลนใช้ชีวิตเรื่อยๆไปวันๆ หาเช้ากินค่ำอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วตอนที่ยังมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นคนที่หาเช้ากินค่ำไปเรื่อยๆ ใช้ชีวิตแบบชิวๆอ่ะไม่คิดกังวลไม่เตรียมอะไรถึงแผนอนาคตอะไรแบบนี้นะ แต่ว่าการที่ครั้งหนึ่งมันเคยมีคุณเข้ามาในชีวิตของเขา คุณอาจจะเป็นผู้มาจุดประกาย เป็นคนมาเป็นเหมือนกับเป็นครูบาอาจารย์สอนเขาไปในตัวก็ได้ในเรื่องของการใช้ชีวิต ในเรื่องของการตระเตรียมชีวิตตัวเอง การมีความมั่นคง มั่งคั่ง ที่จะประคองชีวิตตัวเองไปได้อะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้ในอดีตอาจจะไม่เคยคิดถึงตรงนั้น แต่พอที่มีคุณน่ะ คุณผู้ซึ่งเป็นโมเดลของเขาอยู่แล้ว อย่างเงี้ย เข้าไปในชีวิตของเขาในช่วงเวลาหนึ่ง คุณอาจจะไป แชร์ความคิดของคุณให้กับเขารู้ อยากจะเริ่มต้นอยากจะอะไรกับเขาด้วยก็ได้ แต่ในอดีตเขาเป็นคนแบบ The Fool คือยังไม่มีความมั่นคงอะไรเลย ในขณะที่คุณเป็นคนที่มีความ มั่นคง เป็นคนที่ทำอะไรมีแบบมีแผนตลอด เพราะฉะนั้นตอนนี้พวกคุณน่าจะห่างกันไปแล้ว ส่วนคนคนนี้หรอ น่าจะเหมือนกับเพิ่งตื่นรู้ แล้วก็เริ่ม ซึมซับความคิดของคุณเข้าไปในทิศทางของเขา เขาจึงเหมือนกับว่าอยากสร้างอนาคตอยากตั้งตัวให้ได้เหมือนที่คุณเป็นก็ได้นะ อยากตั้งตัวให้ได้ อยากมีแบบแผน อยากจะทำอะไรให้มันเหมือนกับ มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาในชีวิตของเขาเหมือนอย่างที่คุณเป็นน่ะ จะว่าคนคนนี้เอาชีวิตคุณเป็นครูในชีวิตของเขาก็ใช่ ก็ถูกต้องค่ะ เก้าเหรียญเกิดขึ้นในฝั่งของเขา เขาอยากเป็นคนที่เหมือนกับ ไม่พึ่งพาใครอีกแล้วในเรื่องของการเงินน่ะ ในอดีตคนคนนี้ก็เคยพึ่งพาการเงินคุณไหม หรือคุณเคยได้ช่วยเหลือ support เขาด้านการเงินไหมคะ สิ่งที่เขาคิดตอนนี้คือเขาน่าจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินและหนี้สินด้วยนะ ที่เขาออกจากชีวิตของคุณไปเนี่ย เวลาเนี้ยสิ่งที่เขาคิดคือเขาอยากมีความมั่นคงทางด้านของการเงิน การเงินไม่ต้องไปเดือดร้อนใครอีก อยากใช้ชีวิตแบบไหนก็ใช้ได้ อยากเลี้ยงสัตว์อยากทำอะไรก็คือใช้ได้โดยไม่ต้องไปเดือดร้อนใคร ในอดีตก็อาจจะหยิบยืมคนไปทั่วก็ได้ รวมถึงคุณด้วยก็อาจจะเคยช่วยเหลือ support เขานะคะ The Tower ลงจริงด้วย ในอดีตคุณเคย support เขา คุณอาจจะต้องการความชัดเจนหรืออะไรจากคนคนนี้ แต่เขาให้คุณไม่ได้ เพราะว่ามันอาจจะมีในเรื่องของ หนี้สินของเขาอะไรที่มันยังคงค้างอยู่ที่ เขาไปทำอะไรมาแล้วคุณอาจจะไม่ได้รู้ว่าเขาไปทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ใดๆก็ตามมันเกิดการพังทลายเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ เพราะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่ได้เข้าใจกัน ทะเลาะกันรุนแรงนะคะ คนคนนี้ห่างออกจากชีวิตของคุณมา แต่เขาก็ยังนึกถึงคุณอยู่นะ เขาอยากจะเป็นคนที่มีความมั่นคงได้เหมือนคุณน่ะในทุกๆด้าน ออกจากชีวิตของคุณมาตอนนี้เขาเหน็บหนาวมากเลย เขาอาจจะไม่สบายอยู่ด้วยก็ได้ การเงินเขามีปัญหาหนักมาก เดือดร้อนหนักมากในเวลานี้ แล้วก็ ห้าเหรียญ ห้าเหรียญในสำรับนี้จะเห็นไหมว่ามันเป็นตุ๊กตาหมีอยู่เพียงคนเดียว นั่นหมายความว่าชะตาชีวิตของเขาเขาไม่เหลือใครอ่ะ ยิ่งพอชะตาชีวิตเนี้ยของเขาไม่เหลือใครอีกแล้วอ่ะ เขายิ่งคิดถึงคุณหนักมากขึ้น เพราะพลังงานคุณในอดีตอ่ะ การเงินการทองเขาติดขัดอะไรอะ่ะ มันมีคุณคอยช่วยเหลือ support เขาอยู่นะ คุณเคยช่วยเหลือการเงินเขาก่อนในอดีต บางคนอาจจะ support การงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย พอพลังงานนี้มันไม่มีคุณอีกต่อไปแล้วอะ่ะ เขาต้องสู้ด้วยตัวเองบนความเหน็บหนาวเพียงลำพังหิมะตก <laughs> เขาต้องสู้ด้วยตัวเองเพียงลำพัง กับอุปสรรคต่างๆในชีวิตของเขาเพื่อให้ชีวิตของเขาอะตั้งตัวให้ได้ เลยกลายเป็นว่าเขานั้นต้องแบกรับความรู้สึกของเขาไปอย่างหนักอึ้ง อีกความหมายหนึ่งก็คือคนคนนี้อาจจะเป็นหลักของครอบครัวของเขาได้ไหม มีคุณพ่อคุณแม่มีใครที่ต้องเลี้ยงดูอยู่ไหม มันเลยรู้สึกแบกหมดทุกอย่างเลย แบกหนี้สิน แบกภาระ แบกความหวังของคนในครอบครัว อะไรแบบนี้ไปด้วย แบกความรู้สึกของคุณอีก ทั้งที่มันมีการจบกันไปไม่เข้าใจกันไปนะ แต่เขาก็ยังแบกความรู้สึกของคุณไว้อยู่ เพราะว่าคุณเป็นเหมือนคนที่มาทำให้เขาตื่นรู้อะ ในด้านของการใช้ชีวิตอะถามว่าคนคนนี้อยากมีคุณไหม เขาก็อยากมีคุณ เอาเรียกได้ว่าเขาอยากเป็นเหมือนคุณดีกว่า อยากอยู่อย่างสวยงาม อยากมีชีวิตที่มันมีความมั่นคงขึ้น แต่ว่าคุณเห็นไหมมันฟ้ากระเหวเลย คุณมีความมั่นคงอะแต่เขามันยังเพิ่งเริ่มต้นอยู่เลย อันนี้คือทิศทางของเขา สิ่งที่เขาคิดคือถ้าเกิดเขาผ่านวิกฤตครั้งนี้มาได้ครั้ง เขาก็อยากกลับมาหาคุณนะ The Sun ลงในฝั่งของคุณ เขาอยากกลับมาหาคุณเพราะคุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่เป็นเหมือนครูบาอาจารย์ มาจุดโลกมืดมนของเขาให้มันสว่างให้ตื่นรู้เกิดขึ้น ถ้าคนคนนี้เป็นคนที่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ไม้หลักปักขี้โคลนในอดีต คุณเป็นเหมือนคนที่เข้ามาเหมือนกับทำให้ชีวิตของเขามันมีทิศทางมีเป้าหมายมากขึ้น รู้จักอยากจะวางแผนในด้านของการทำงานการใช้เงิน การใช้ชีวิต อะไรแบบนี้อยากจะวางแผนเพื่อกลับมาให้เป็นเหมือนอย่างที่คุณเป็น ให้เขาอยู่ได้ ยืนหยัดอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องไปเดือดร้อนใคร อันนี้คือสิ่งที่เขาแอบคิด และทิศทางคือเขาคิดถึงคุณมาก เพราะคุณเป็น The Sun ของเขา ถ้าสำเร็จ ถ้าชีวิตเขาประสบความสำเร็จ เขาอยากกลับมาหาคุณด้วยนะ ทิศทางในวันนี้แต่ตอนนี้เขายังไม่สำเร็จหรอก ยังมีปัญหาเรื่องของการเงินอยู่ อุปสรรคในชีวิตของเขายังเยอะนะคะ ส่วนความตั้งใจของเขา เขาตั้งใจแล้วเขาอยากพลิกฟ้าพลิกดินชะตาชีวิตของเขาเอง เขาไม่อยากจะเป็นคนที่ต้องแบมือขอเงินใครหรือขอความช่วยเหลือจากใครอีก ถ้ามีปัญหาเรื่องหนี้สินก็อยากเริ่มต้นใหม่ ทำใหม่ด้วยตัวเองเพื่อให้วันหนึ่งยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเองอีกครั้ง เขาจะมีความสัมพันธ์กับใครนั้น คนคนนี้เขาขอให้พร้อมก่อนเท่านั้นเลย ซึ่งถามว่าเขาคิดถึงใครมากที่สุด เขาคิดถึงคุณค่ะ เขาอยากเริ่มต้นกับคุณ แต่เวลาเนี้ยเขายังไม่มีความพร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรได้เลย เพราะในอดีตเขาอาจจะใช้ชีวิตที่สนุกเสเพลเกินไป และยังไม่ได้ตั้งต้นอะไรเลยนั่นเอง แต่คุณมาทำให้เขาตื่นรู้ คุณมีการวางแผนด้านของการใช้ชีวิต ด้านของการเงินอะไรอย่างเงี้ย เหมือนคุณไปทำให้เขาตื่นรู้และไปสอนเขา จนเขาอยากจะเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่งั้นเขาคงไม่ทำแบบนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่เทพคตินะคะ ว่าเทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะ พระโคนนทินะ มีความรู้สึกเหมือนว่าตัวเองเป็นแพ้รับบาปยังไงไม่รู้ เขาอะรักคุณนะ อยากมีคุณอยู่ในชีวิต แต่รู้สึกเหมือนกับว่าเขาต้องแบกรับทุกอย่างเลย เหตุผลที่มันเป็นแบบนี้ เพราะว่าเขามีความรู้สึกเหมือนกับว่า ที่ผ่านมามันเป็นตัวเขาเอง เขาเจอคุณที่เพียบพร้อม แต่เขาเป็นคนที่ไม่มีความเพียบพร้อมในชีวิต เขาอยากดูแลคุณ แต่เขาก็ไม่มีอะไรเลยจะไปดูแลคุณได้ อะไรแบบนี้ รับจากคุณอยู่ฝ่ายเดียวก็เป็นความละอายใจ เพราะฉะนั้นก็เลยเหมือนกับว่า อยากจะตั้งต้นด้วยตัวเองให้ได้อะก่อนที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต อย่างเงี้ยค่ะ พระพรหมเกิดขึ้น สิ่งที่เขามองคุณคือ คุณให้เขามาโดยตลอด ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะ เขารับจากคุณมาตลอด เขาก็รู้ เขารู้ค่ะว่าเขาอะทำอะไรกับคุณไว้บ้าง แล้วเขาก็รู้ว่าคุณเสียใจกับเขาแค่ไหน จนเวลาเนี้ยคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองละ แต่สิ่งที่คนนี้คิดนะ เขาคิดค่ะว่า ถ้าเขาได้กลับมาในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้ง เขาอยากจะมาเป็นผู้ให้กับคุณบ้าง อันนี้คือที่เขาตั้งใจนะ เขารับจากคุณมาตลอด สิ่งที่เขาคิดถึงคือความเป็นพระแม่คงคาในตัวคุณ ความบริสุทธิ์เหมือนน้ำ น้ำคือหล่อเลี้ยงชีวิต เป็นความหวังเป็นกำลังใจ คุณเคยเป็นทั้งความหวังของเขา เป็นกำลังใจที่ดีของเขา เคย support เขา เคยเข้าถึงหัวอกหัวใจของเขา อะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาคิดคือ เขาคิดถึงคนที่เคยทุ่มเท และมอบทุกอย่างให้เขามาโดยตลอดคนนี้จริงเลย มีความรู้สึกเหมือนกับว่า ไม่อยากให้ หลุดออกจากความสัมพันธ์เลยนะ อยากตอบแทนบ้าง อยากดูแลกันและกันไปแบบนี้บ้าง แต่เขาจะทำยังไงได้ เวลาเนี้ย ตัวของเขาไม่พร้อมอะไรเลย สักอย่างเดียว ก่อนหน้านั้นอาจจะไม่เคยคิด อาจจะไม่ได้มีใครเป็นจริงเป็นจัง ก็เลยอยากจะใช้ชีวิตแบบชิลไปอย่างเงี้ย พอวันหนึ่งมีคนที่เพียบพร้อมเข้ามาในชีวิตก็เกิดความรู้สึกว่า เขาต้องพร้อมกว่านี้ ถ้าเกิดเขาจะมีคุณน่ะ เขาไม่อยากเอาเปรียบคุณ The Magician ลงซ้ำกันนะ ลงชนกันเลย ตึ๊บตึ๊บ มันหมายความว่าใช่ค่ะ เขาอยากปรับเปลี่ยนให้มันพลิกฟ้าพลิกดินให้มันดีขึ้น ถ้าในอดีตเขาเคยเสเพไปเรื่อยๆ เวลานี้อยากจะมีความมั่นคงในชีวิตให้ได้เร็วๆอ่ะ ด้วยตัวเองเพื่อที่จะได้ มีคุณอยู่ในชีวิตได้อย่างภาคภูมิใจอะไรเงี้ย อันนี้คือสิ่งที่เขาคิด ส่วน The Magician อันเนี้ยมันบอกเลยว่าใดๆก็ตามนะ ถ้าคุณเคยหมดหวังกับคนคนนี้ไปแล้ว เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเหนือความคาดหมายไปอีก ให้คุณคิดไม่ถึงเลยว่าเขาสามารถเป็นคนที่ดีได้ขนาดนี้เลยเหรอ พลิกฟ้าพลิกดินได้ขนาดนี้เลยเหรอ อะไรแบบเนี้ย เพราะว่า เขาไม่อยากสูญเสียคุณไปพลังงานไพ่วันนี้นะแต่คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองละคุณเป็น The Sun คุณเป็นทุกอย่างให้กับเขาเวลานี้คุณไม่มีเขาแต่คุณก็อยู่ในพื้นที่ของตัวคุณเองได้ด้วยความสวยงามอะไรอย่างนี้เขาบอกว่าการที่ชีวิตของเขามันต้องหลุดออกจากคุณไปเนี่ยไม่ใช่อะไรเลยมันเกิดจากการที่เขาไม่รอบคอบเองในด้านของการใช้ชีวิตในอดีต อาจจะใช้ชีวิตสุขสบายเกินไปติดกินเที่ยวเล่นดื่มมากจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้คิดที่จะสร้างอนาคตครอบครัวจริงจังคือหาเช้ากินค่ำหาเงินได้ก็พอหาเงินได้ก็หยุดอะไรแบบนี้ไม่ได้คิดที่จะเก็บพอมันเจอวิกฤตการเงินของชีวิตเข้าให้กับรู้สึกว่าเดือดร้อนยังไงไม่รู้มันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่มีคุณเข้ามาในชีวิตแหละนะ เขาก็รู้สึกละอายนะทุกครั้งที่เหมือนกับมีคนมา support ช่วยเหลือเขาอะไรแบบนี้แล้ววันนี้มันเหมือนกับว่าเขาก็อยากจะยืนหยัดได้ด้วยตัวเองอะอยากจะเป็นคนที่กลับมาดูแลคุณบ้างไม่ใช่รับจากคุณอะไรแบบนี้ค่ะมันเลยกลายเป็นว่าวิบากกรรมที่เขาอะใช้ชีวิต ชิลจนเกินไปในอดีต ใช้ชีวิตเสเพลกินเล่นดื่มเที่ยวจนเกินไปนั่นเองนะถึงทำให้เหมือนกับวันนี้เขาตั้งตัวไม่ได้สักทีเศรษฐกิจก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาคิดคือเขาจะต้องทำตัวเขาให้เป็นเหมือน The Sun เหมือนคุณให้ได้ เขามองว่าคุณเป็น The Sun ของเขาแต่เขาต้องการจะทำตัวของเขาให้เป็นเหมือนพระอาทิตย์เป็น The Sun ให้ได้เหมือนคุณพูดง่ายๆอีกความหมายนึงก็คืออยากจะมี ศีลเสมอกันเท่ากับคุณไม่ว่าจะด้านศีลธรรมด้านของฐานะด้านของอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากมีเทียบเท่ากับคุณเพื่อที่จะได้ หันมาทางทิศทางเดียวกับคุณม้ามันหันมาทางทิศทางคุณแปลว่าทันทีที่คนคนนี้ประสบความสำเร็จในชีวิตเขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นกับคุณจริงๆนะ การที่เขาไปทำแบบนี้คือเหมือนกับ เขาอยากดูแลคุณอะแต่วันนี้เขาไม่พร้อมในทุกๆด้านเลยมันเกิดจากการที่เขาทำตัวเขาเองตั้งแต่ในอดีตเขาเลยยังไม่มีอะไรสักอย่างมาเจอคุณแล้วมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาอยากทำให้ตัวเขามีความพร้อมมากกว่านี้เพื่อที่จะรองรับคุณมีคุณอยู่ในชีวิตได้แล้วคุณได้ไม่ต้องอายใครอะไรแบบนี้เพื่อ support ช่วยเหลือคุณได้ในอนาคตอันนี้คือทิศทางของเขานะผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้เขากำลังคิดแบบนี้อยู่นะคะพระเกศลงพระเกศเนี่ยท่านเป็นเทพที่คุ้มครอง คนที่มีศีลธรรมนะนั่นหมายถึงว่าพวกคุณเนี่ยแม้ว่าเวลานี้อาจจะห่างกันไปแล้วแต่อาจจะมีจิตสัมผัส ที่รู้รับรู้ซึ่งกันและกันอยู่ถ้าเกิดคนนึงดิ่งอีกคนนึงจะรับรู้ความรู้สึกอีกคนนึงทันทีอะไรแบบเนี้ย บางทีวันนี้ใครอาจจะอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆแล้วอยู่ๆก็คิดถึงเขามากๆหาสาเหตุไม่ได้ก็เป็นไปได้นะแปลว่าเขาอาจจะกำลังเจอกับวิบากอะไรบางอย่างอยู่ แล้วมันทำให้คุณต้องรับรู้ได้ในเส้นทางของเขา มันก็จะเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่ได้คิดถึงเขาเลยนะแต่ทำไมวันนี้มันถึงได้มีแต่เรื่องของเขาอยู่ในหัวอะไรประมาณนี้นะคะแต่คุณมีทางออกถ้าเกิดว่าคุณดิ่งที่แม่หมอเห็นบางคนอาจจะดิ่งแต่ว่าก็มีทางออกให้ชีวิตนะ ดูหนังฟังเพลงร้องเพลงไหม ไปท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ย ตามที่ธรรมชาติ เดินสวนก็ได้เดี๋ยวคุณกลับมาคุณก็หายละประมาณนี้แต่ให้รับรู้ว่าถ้าวันนี้ใครมีอาการดิ่งก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะว่าคู่กรณีของคุณเขาอาจจะเจออะไรบางสิ่งบางอย่างมาแล้ว มันสื่อมาถึงคุณประมาณนี้นะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle นะคะ ว่าไพ่ Oracle จะสรุปว่ายังไงนะ เขาไม่เคยนิ่งเฉยเลยนะ กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น เขา เป็นคนที่อาจจะช้า เพราะว่าต้นทุนของเขาเขาไม่เคยทำอะไรมาเลยไง อาจจะช้า แต่เขาก็ลงมือทำอยู่เสมอ แม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน มีช่วงอาจที่ต้องพักความสัมพันธ์อะไรกันไปบ้าง แต่คนคนนี้เขาแบกความรู้สึกของคุณไปตลอดเลยนะ การพักความสัมพันธ์ของเขา เขามีความรู้สึกเหมือนกับว่า เขาไม่ได้ต้องการให้คุณไปไหนจากชีวิตของเขาเลย แต่เขาก็ไม่กล้าการันตีว่ามันจะใช้เวลาเนิ่นนานแค่ไหน มันก็เลยเหมือนกับว่า เป็นไปได้อะเขาแค่อยากจะถอยไปตั้งหลักตัวเขาเองให้มีความพร้อมมากกว่านี้ ชีวิตของเขาเขาอยากมีคุณนะ แต่เขายังไม่มีความพร้อม เขาเจอคุณในเวลาที่คุณเนี่ย ไปไกลกว่าเขาแล้วอะแต่ของเขาอะมันยังเป็นพลังงานแบบไม้หลักปักขี้โคลนอยู่เลย ตอนนี้อยากจะตั้งตัวให้กับชีวิตและแล้วก็ตั้งใจที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุด มีหนี้สินก็อยากเคลียร์หนี้สินให้หมด มีอะไรไม่ดีก็อยากจะเคลียร์ปิดจบให้หมดก่อนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งอะไรแบบนี้ค่ะ คุณคือคนที่เข้ามาเหมือนกับ มาเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของเขาให้เขาตื่นรู้ เพราะสิ่งที่เขาอยากจะมีคือเขาอยากจะเป็นเหมือนคุณ อยากเป็นคนที่มั่งมี อยากเป็นคนที่มีชีวิตที่นิ่ง มีชีวิตที่สุขสบายไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยอีกต่อไป มาเจอคุณแล้วทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยน คุณไปเปลี่ยนโลกทัศน์ของเขาทำให้ไอชีวิตอยู่เช้ากินค่ำของเขาใช้ชีวิตสนุกไปวันๆเริ่มมีการวางแผนให้กับตัวเองมากขึ้น คุณไปทำให้เขาตื่นรู้และมีการวางตัวตน วางแผนในชีวิตตัวเองมากขึ้น เพราะเขาอยากมีคุณไง เขาจึงต้อง พยายามมากๆ ในการที่จะทำให้ตัวของเขาเทียบเท่ากับคุณให้ได้ประมาณนี้นะคะ พลังงานวันนี้เป็นแบบนี้นะ ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไปนะคะ ไม่ตรงไม่สบายใจก็วางตรงนี้ ดูเป็นความบันเทิงนะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ